ตอนนี้ยังไม่ได้คิดครับ ตอนนี้คือแบบว่าก็เต็มที่กับ วิริน คุณแม่เหนื่อยครับ เหนื่อยเหนื่อยมากแล้วเราก็ full time เลย 24 ชั่วโมง เราก็รู้สึกว่า ให้พร้อมจริงๆ เพราะคนที่เหนื่อยที่สุดก็คือแม่ครับ ก็รอให้ถึงตอนนี้ก่อน เพราะตอนนี้เราพยายามยื้อให้เขา อยู่กับเรา ให้นานที่สุด ก่อนจะเข้าโรงเรียน เพราะว่าเรารู้สึกว่า เด็กอะ ไปเรียนตอนที่แบบยังไม่ถึงเวลาที่จะต้องไปเรียนอ่ะเขาก็ไม่มีความสุขหรอกเขาน่าจะอยากเล่นมากกว่า เราก็จะคอยดูว่าเราอาจจะมี คุณแม่คุณวิกกี้เขาก็จะคอยดูว่ามันอาจจะมีหลักสูตรอะไรไหมที่ สามารถอยู่ที่บ้านได้แล้วพอถึงเวลาจริงๆเราก็ค่อยให้เขาไปเรียนอะไรอย่างเงี้ย
คืออยากให้ไปเรียนเตรียม full time มากกว่าต้องไปเรียนเตรียม
อยากแบบถึงเวลาก็ค่อยไปเรียนละกันไม่ต้องแบบไปพรีไปอะไรหรอกไม่ต้องไปเตรียมไม่ต้องอะไรก็ถึงเวลาก็ค่อยเรียนก็อยู่กับพ่อแม่สอนนี่แหละ
หรือว่ามันจะทำไว้ด้วยว่าพ่อแม่ก็ต้องเตรียมใจไว้ด้วยลูกจะต้องไปอยู่โรงเรียน
ก็ไม่รู้เหมือนกันเป็นไงเนาะ
คิดภาพเราไหมว่าเราจะร้องไห้ฟูมฟายตอนลูกไป
ก็คงต้องมีแหละ <laughs> ทั้งคู่อะฮะพ่อแม่คุยกันแล้วเดี๋ยวเราจะไปแอบดู ที่โรงเรียน ก็มี ของ Netflix ไต้หวันใช่ไหมครับแล้วก็มีที่เป็น Zomvivor ใช่
มาพร้อมกันหมดเลยทีเดียว
ตุลา3โปรเจกต์
เป็นไงบ้างอะ สมการรอคอยไหมเพราะหลายคนอยากเห็นหน้าเรา
ก็ช่วงที่ห่างไปก็ ไปทำงานนี่แหละครับแล้วก็มันก็ต้องใช้เวลาเนาะ ก็ สมการรอคอยแน่ๆครับทั้ง3โปรเจกต์นี้ก็เป็นโปรเจกต์ที่ยอดเยี่ยมทั้ง3โปรเจกต์ใช่
แล้วหลังๆไม่เคลียร์เวลาไปกับงานหนังใหญ่
ซะส่วนใหญ่เพราะว่ามัน ระยะเวลาในการทำงานมันจะสั้นลงหน่อย ใช่เพราะว่า ถ้าสมัยก่อนเราทำงานก็ 7-8 เดือนเรื่องหนึ่งเนาะ ปัจจุบันนี้ประมาณ 2-3 เดือนก็เสร็จแล้วครับ
ในหนึ่งปีจะจัดสรรเวลายังไงบ้างระหว่างถ่ายหนังกับไปทำงานกับครอบครัว
จริงๆแล้ว เราก็ รับทีละเรื่องนั่นแหละ ถ้าเป็นไปได้แล้วก็ เราก็จะพยายามจริงๆเราอยากเที่ยวตลอดเวลาแหละ ก็จะพยายามเวทกันระหว่างการทำงานแล้วก็ให้เวลากับครอบครัวใช่แล้วก็เที่ยวกันอะไรอย่างเงี้ย ใช่ครับจริงๆโกนหมดแล้วนะ พอดีวันนี้คืออยากให้มีความเข้มขึ้นก็เลย ติดหนวดนิดนึง ก็โปรเจกต์หนึ่งถ่ายอยู่เป็นซีรีส์ยังบอกไม่ได้ตอนนี้ก็ถ่ายอยู่เรื่องหนึ่งครับผม
เสียดายนะ เสียดายไหมเพราะว่าเราลากเข้ามาทุกปีอะ
หนวดใช่ไหม ก็ตอนแรก ก็นิดนึงนะแต่พออ่ะเราต้องเริ่มโปรเจกต์ใหม่แล้วซึ่งเขาต้องให้เราโกนอะไรเงี้ย ก็พอถึงเวลาแล้วก็โอเค เพราะว่า มันคงไม่มีอะไรให้เราไว้อย่างนี้อีกแล้วนะเอาจริงๆเนาะ
เออ
เออแล้วก็หรืออาจจะมีอีกก็ไม่แน่ก็ ครั้งหนึ่งในชีวิตอะผมไม่เคยไว้ยาวขนาดนี้มาก่อนก็น่าเสือน่าจะเป็น โปรเจกต์แรกเลยที่แบบไว้หนวดไว้เคราผมยาวอะไรขนาดนี้ครับ
ลูกสาวจำหน้าพ่อได้ไหม
เขาจำได้เขาจำได้ฮะ
เราน้อยหอ
ก็บางทีก็จะมีแบบหนวดเจ็บเจ็บเขาบอกเออโดนหนวดแล้วเจ็บเจ็บ แต่พักหลังๆเขาก็ชินแล้วครับ
แล้วภรรยาดีใจไหมได้สามีหน้าใส
<laughs> เขาก็แซวครับเขาก็บอกว่าเนี่ยโปรเจกต์เสร็จแล้วโกนได้แล้วอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็โกน
เขาชอบแบบไหน
ได้หมดทั้งคู่ครับ
พี่เวียร์ต้องวางแผนไปเที่ยว
จริงๆอ่ะ เอาจริงนะ เที่ยวนี่คือแบบ ชอบมากเลยอ่ะ แต่งานก็ต้องทำใช่ไหมจริงๆแล้วเราพูดถึงเรื่องอยากจะไปแบบเที่ยวอยากจะพาลูกไปเที่ยว อยากจะไป trekking อยากจะไปเดินธรรมชาติกันพูดทุกวัน ทำงานอยู่ก็พูด <laughs> เพราะว่ามันเหมือนกับมันเป็นแรงผลักดันมั้งเรารู้สึกว่าเรา มีความสุขอะเวลาเราได้แบบไปเที่ยวกับครอบครัวอะไรอย่างเงี้ย
ต้องมีคิดทุกเดือนเลยไหม
ถ้าเป็นไปได้แต่ตอนนี้มันทำงานไง แต่จริงๆก็มีเวลาสัก3 วันก็บางทีก็ไปอยู่บ้านต่างจังหวัด ใช่ครับ
เยอะมากเตรียมตัวเป็นแบบว่า คุณพ่อลูกสองไหมคะ
ตอนนี้ยังไม่ได้คิดครับตอนนี้คือแบบว่าก็เต็มที่กับ วิลิน
ทางคุณแม่เขาก็บอกว่าพร้อมแล้วแต่ว่า
<laughs> จริงๆคุณแม่เหนื่อยครับเหนื่อยเหนื่อยมากแล้วเราก็ full time เลย 24 ชั่วโมงเราก็รู้สึกว่า ให้พร้อมจริงๆเพราะคนที่เหนื่อยที่สุดก็คือแม่ครับ ใช่
หรือว่าต้องรอให้เข้าโรงเรียนก่อนแล้วค่อยเริ่ม
ค่อยว่ากัน <laughs> รอให้ถึงตอนนี้ก่อนเพราะตอนนี้เราพยายามยื้อให้เขา อยู่กับเรา ให้นานที่สุด ก่อนจะเข้าโรงเรียนเพราะว่าเรารู้สึกว่า เด็กอะ ไปเรียนตอนที่แบบยังไม่ถึงเวลาที่จะต้องไปเรียนอ่ะเขาก็ไม่มีความสุขหรอกเขาน่าจะอยากเล่นมากกว่า มันก็จะคอยดูว่าเราอาจจะมี คุณแม่คุณวิกกี้เขาก็จะคอยดูว่ามันอาจจะมีหลักสูตรอะไรไหมที่ สามารถอยู่ที่บ้านได้แล้วพอถึงเวลาจริงๆเราก็ค่อยให้เขาไปเรียนอะไรอย่างเงี้ย
คืออยากให้ไปเรียนเตรียม full time มากกว่า ว่าไปเรียนเตรียม
อยากแบบถึงเวลาก็ค่อยไปเรียนแล้วกันไม่ต้องแบบไปพลีไปอะไรหรอกไม่ต้องไปเตรียมไม่ต้องอะไรก็ถึงเวลาก็ค่อยเรียนก็อยู่กับพ่อแม่สอนนี่แหละ
หรือว่ามันจะทำไว้ด้วยว่าพ่อแม่ก็ต้องเตรียมใจไว้ด้วยลูกจะต้องไปอยู่โรงเรียน
ก็ไม่รู้เหมือนกันเป็นไงเนาะ
คิดภาพเราไหมว่าเราจะร้องไห้ฟูมฟายตอนลูกไป
ก็คงต้องมีแหละ
ศุกลวัฒน์ออกรั้วดูลูก
<laughs> ทั้งคู่อะฮะพ่อแม่คุยกันแล้วเดี๋ยวเราจะไปแอบดู ที่โรงเรียน
สงสัยไหมว่า
สรุปคือน้องน้องไม่ร้องพ่อกับแม่นั่งร้องอยู่ในรถ
นั่งร้อง สองคนนั่งร้องกันกอดคอร้องไห้
อ่ะแล้วถามเขาไหมว่าเขาไปโรงเรียนเขาจะยังไง
<laughs> ยังไม่ได้คุยครับ พยายามไม่ได้เล่าเรื่องนี้ให้เขาฟังว่าเดี๋ยวต้องไปโรงเรียนนะอะไรเงี้ยเราก็แค่บอกเขาว่าเดี๋ยวเราคือคุณแม่เขาซื้อหลักสูตรซื้อหนังสือซื้ออะไรมาอะไรเงี้ย เขาก็สอนทุกวันครับ คือเรามีอะไรเราก็สอนเขาไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆคือพ่อกับแม่นี่แหละผ่านมาแล้วเรียนมาก่อนรู้เราก็สอนสอนสอนเขาครับ ตอนนี้มีอะไร อีกแล้วเหรอฮะได้ครับ ครับผมก็ขอเป็นส่วนหนึ่งนะครับที่ให้กำลังใจพี่ๆทหารที่ชายแดนนะครับก็สู้ๆนะครับเป็นกำลังใจให้ทุกคนครับผม
ติดตามข่าวบันเทิงได้ที่NineEntertain ทุกช่องทาง กดไลค์กดแชร์ด้วยเนาะ